สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กำลังเดินทางไปทุ่งดอกลาเวนเดอร์จ้ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สวยงามอลามตา เมื่อกี้ เมื่อกี้รู้สึกเสียใจยี่ล่ะเสียใจยังแห้งนี่จ้ะ เพราะว่านั่นมีรถคันหนึ่งอยู่ด้านหน้าเพิ่นส้นอีหยังกับลูกหมาป้าบ่
Un renard.
เออหมาป้า รถส้นหมาป้าฟงดงออกข้างถนนเลยแม่จ้าอุ้ยตะเลียดตนให้ หมู่บ้านเล็กๆจ้า สวยงามอลามตา อย่าใส่ลูกอย่าใส่ดีนะ
พวกคุณรู้ไหมอีลาเอ่อใส่เสื้อผ้าแบบนี้ไหม เพราะว่าเราไปเอ่ออันที่มีดอกไม้เยอะๆแล้วก็
ดอกลาเวนเดอร์ค่ะ
ดอกลาเวนเดอร์เยอะๆแล้วก็อีลาเห็น TikTok เอ่ออีลาใส่เสื้อผ้าแบบนี้ พูด TikTok ที่หนูใส่
สวยอารามทำอารามตานี่คือทุ่งเล็กๆนี่คือทุ่งเล็กๆไม่ใหญ่จ้ะ เราจะไปที่ตรงใหญ่ๆสวยๆกว่านี้ สองข้างทาง ป๊าป๊ากันนาโลเวียงต้องอาเรเตอูสต็อปตุตะเลยเลยค่ะ พูดพังเลยโฟโต้เด้งมาแฟวิดีโอเสร็จแล้วอูระบบพูดดูมนคีระบา parce que ici on peut pas l'entrer นี่คือข้าวเปลวปัสการดิชูรีอะ
Ouais.
นี่คือข้าวเปลจ้ะเปล
Le blé, la lavande à côté, tu as vu.
เออวีสิคุณเลย Parce que tu peux prendre les, les petites photos blé aussi, tu stop pour mon peu.
Maintenant, autoroute.
Non, c'est quand l'autre bien.
D'accord.
D'accord? Parce que c'est le même chemin.
Ouais. Ouais. Qui attaque la lavande, je suppose. Hein. C'est des désinfectants, pesticides.
Non, tu le sais.
Je suppose, hein.
นั่นจ้านั่นคือรถ รถอัน รถอีหยังกับบ่รู้จ้ารถเกี่ยวกับอันนี้ล่ะเกี่ยวกับดอกลาเวนเดอร์นี่ นี่มันผ้าสีไปทั่วไปเทียบ <laughs> เห็นมาอันสีมาเขาป้ากระดงกับผ้ามาผิดทาง ไปใส่ไปกัน <laughs> จึงได้ได้หลงทางแล้วมันว่าจะ มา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  มันทางขาโดยถึงยางไปเอารถ มาพร้อมกับถุงอุปกรณ์การถ่ายคลิปจ้ะ ขากล้อง มาลุงมานั่งค่ะ บ่ได้มาด่วนแล้วจ้ะเมืองเนี่ย มันเลยบุชินทาง
Etพ่อขึ้นนานถือว่า
อีพ่อ คุณนั่นมาเถอะลูก ฮะ เงียบดีเนาะ ไม่มีคนเลยนะคะลูกนะ
Oui.
เงียบดีจัง มันร้อนลูกเดี๋ยวป๊าป๊ามา
On dirait une arabe moche.
ลาเวนเดอร์ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ว่ามีปลาจากตัว เรากำลังจะ ฮะ ถือไปก่อนลูกแป๊บนึง หอมยังวะ ผู้ใดหมกหน่อไม้ หอมคือหมกหน่อไม้เดี๋ยวจะมาเบิ้งอันนี้จ้า เอาไข่หนากับของ <laughs> มาเสียพวกเจ้าเบิ้งนี่จ้าจากดอกลาเวนเดอร์ ต้องไปสกันสิซาวองจ้าจ้า
Oui, oui.
พี่น้อง
C'est prévu pour les de lavande. Hein.
อันนี้เป็นขนมไม่ยังก็
Macarons. Des macarons.
Ça, c'est pas, ça, c'est
มักกะรองเออมักกะ รอง
macarons, ça, c'est pas des macarons. Ça, c'est, c'est-
โน่แม่
Mais c'est des en forme de macarons.
oui, oui, oui. Tu les remplaces.
พี่น้องเบิ้งจ้า
มาเราเอาอันหนึ่งได้ไหม
หนูจะได้ไหนลูกไปดูสิคะเอาดมเอามาดมให้ท่านผู้ชมดูสิคะว่าไหนหอม
อันนี้
ดมก่อนดมก่อน
หอมอันนี้ชอบอยากเอาอันนี้อันนี้
หนูชอบไหม เอาสีชมพูสิคะเป็นรสอะไร หอมไหม
มันหอม C'est on dirait du talc.
อ๋อถ้าหนูจะเอาสีชมพูเอาสีนี้ โอ้พี่น้องอันนี้มันลืมไปว่าเป็นสบู่จ้ะพี่น้องเป็นแบบว่าน้ำหอมที่ไปวางไว้ในห้องน้ำหรือว่าในห้องนอนหอมหอมพี่น้องเอ้ยหอมอีหลีจ้าหอมห่วยห่วยไหม ว่าตาดมสิพาไปกินไอติมจ้า ใช่ล่ะ ข้างคุณล่ะทั้งด้านหลังคุณล่ะ จ้ะของทำจากดอกลาเวนเดอร์ ผ้าก็เป็นผ้าลายดอกวันลาเวนเดอร์จ้ะ เป็นของฝาก อืมนี่หอดอัน ลูกอม จ้ะ อืมชื่นใจพี่น้องเอ้ย
Tu peux te laver les mains.
ปานตายเราเกิดไหม อืมมีหลายแบบหลายอย่างจ้ะพี่น้อง
C'est bon?
คุณ ของชำร่วย
Non, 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 total.
อันนี้คือ ดอกลาเวนเดอร์เป็นใส่ไว้ในถุงจ้ะ มันสีหอมห่วยๆเอาไว้ในรถ
Porte-clés.
พี่น้อง อันนี้ดอกละอันสบู่ลาเวนเดอร์จะเป็นแท่งยางยาวเลย ถูหัวสิ้นอายุไขกับบ่หมดเด้จ้ะแท่งหมักยาว
เราก็ซื้ออันนี้นะ
นะ
นะคะ แล้วก็โทรให้
ระดามให้อันนี้มาเป็นของแถมให้หนูใช่ไหมคะเป็นลูกอมน้ำผึ้งค่ะเห็นไหมระดามจันทีใจดีมากเลย ดูดสิลูกเดี๋ยวหนูจะกินไอติมก่อน
กินไอติมก่อน
กินไอติมก่อนเดี๋ยวป๊าป๊าโทรศัพท์ก่อนนะ
เอาไปในเอ่อซัก
เอาไว้ในกระเป๋าลูกมาเอาไว้ในกระเป๋า
ในกระเป๋า ตุ้มอันนี้
เอามาแกงยากเถอะนี่ไหม ขนมจ้ะคือขนมเนาะ มักกะรองขนมฝรั่งเศสจะเป็นสิละจ้ะ
อยากกินนะ
อยากกินเหรอลูกกินไม่ได้เป็นสบู่จ้ะ
อยากกิน
อยากกินเหรอ
อยาก
โอ้อยากกินอยากกินไม่ใช่อยากกินอยากกินเด็ดขาด นางอยากกินไอติมจ้ะอากาศมันร้อน ไป
Ah non, il dort pas de la nuit.
อะไร ไปเรามั่ง
T'en as une aussi, toi.
มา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 
Merci, hein.
Merci à vous.
Vous en avez offert combien, là?
มีหลายรส
Il y en a plein.
นี่นี่นี่เห็นไหม
Une glace lavande et une glace vanille.
ลาเวนเดอร์ อัน นี้
Euh, une glace lavande et une glace chocolat.
Si.
Je vous écoute.
เห็นไหมจ๊ะ
Une glace lavande.
En cornet ou en pot?
Un pot, s'il vous plaît.
Au revoir, merci.
Eh, restez comme vous êtes, hein.
Et, et une chocolat, c'est ça?
Merci, vous aussi.
Commerçant.
นี่ลาวันพี่น้อง ต้องซิมจ้ะต้องซิม
Une lavande et une chocolat.
Euh, ensemble ou séparés?
Séparé, s'il vous plaît.
Ah ok, ça va.
Une pour ma femme, une pour monsieur.
On est bon. La chocolat en pot aussi?
Oui.
ว่ามันสิแซ่บคือตีบายบ่พี่น้องมามาจ้ะมาซิมพี่ล่ะเอารสช็อกโกแลต <laughs> ไปใส่มาใส่ก็กินแต่รสช็อกโกแลตพี่น้องเอ้ยเล็กน้อยมักรสช็อกโกแลตเนาะ
Et voici la chocolat
อันนี้อันนี้ลูก
et la lavande.
Merci Merci beaucoup
Merci à vous.
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Le prix dix euros les deux glaces, c'est plus cher.
เอลิส หาหมองนางกินไอติมพี่น้องใส่หมวกก็จะไปเกี่ยวเขาเนาะนั่งนี่ขวาละ
C'est bon?
กุดทัวกุดอะไรเอามากุดเอาพูดทัวเอาเปิดรู้สึกเกินไปป่ะมาพี่น้องเดี๋ยวมาจะมาซิมบ้างว่ามันแซ่บส่ำใดป้าป้ากุดซิมบ้าง
Mmh, bon. Bon.
แซ่บอยู่ล่ะซิมมาลูกเห็นบ่ลาวานเห็นไหมพี่น้อง
Mmh. Ça va. ไม่
อืมก่อนเดียวพอกินหลายเดี๋ยวมันสิอิ่ม
Ah oui.
เอาชิเหมือนมีมือ เดียว
Le tien?
อ่ะพูดไป
ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยจ้า แบตหมดยังไม่ทันได้ร่ำลา ขอบคุณมาก ๆ สำหรับการติดตามรับชมจ้า